จ๊อดแฟร์แดนเนรมิตนะคะ ก็คือเลือกเมนูที่ถูกที่สุด แล้วกินแก้วเดียวถ่ายเลยไหม
สี่ชั่วโมงถึงห้าชั่วโมง
สวัสดีค่ะบีเบลค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเบลก็อยู่ที่จ๊อดแฟร์แดนเนรมิตนะคะ ก็คือเพิ่งเปิดใหม่ได้ประมาณไม่กี่วันเองนะคะทุกคน ก็วันนี้เราก็เลยมาเยือนด้วยความรวดเร็วนะคะ แต่ว่าคนเยอะมากถึงจะเปิดมาแค่ไม่กี่วันนะคะ ก็วันนี้เราก็จะมาทำ challenge ที่นี่ก็คือเราจะเลือกเมนูที่ถูกที่สุดแต่ละร้านที่เราไปนะคะ ก็คือถ้าเราสนใจร้านไหนเราก็จะสั่งเมนูที่ถูกที่สุดของร้านนั้น แล้วก็มาดูว่าเราจะหมดเงินไปทั้งหมดกี่บาทนะคะแล้วก็มาดูกันว่าเมนูที่ถูกที่สุดแต่ละร้านเนี่ยจะเป็นเมนูอะไรก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
หนึ่งแก้วเท่ากับได้กินผักสองโล ช่วยเรื่องขับถ่ายผิวพรรณอย่างเดียวเลย ไม่มีน้ำตาลนะ ใช้หญ้าหวานแทนครับ
แล้วกินแก้วเดียวถ่ายเลยไหม
สี่ชั่วโมงถึงห้าชั่วโมง
จริงเหรอให้หนูกินตอนนี้แล้วหนูเดินอยู่หนูจะปวดท้อง
จริงจริง ถ้าเกิดอย่างนี้มีอาหารด้วยอยู่แล้วมันมันสี่ถึงห้าชั่วโมงอยู่ครับแต่ถ้าเต็งกินท้องว่างประมาณจะเร็วกว่านั้น
ขวดละหกสิบเก้า ก็คือถูกสุดมีเมนูเดียว ลองของแปลก
ฉันถ่ายต่อไม่ได้แล้ว
สำหรับคนที่กินผักไม่
เข้าห้องน้ำกลับบ้าน เมนูแรก เมนูชวนเข้าห้องน้ำ ทุกคนแต่มันอร่อยมากเลยอ่ะ มันเหมือนน้ำมะนาวอ่ะ มันแบบมันเป็นดีท็อกที่ดูไม่ทรมานอะไรเลย เฮ้ย แปลว่าจริงๆแล้วเราไม่ต้องเสียตังค์ก็ได้เราก็ชิมทุกร้าน <laughs> เราเล่นนะทุกคนเราเล่นเราเล่น ทุกคนตอนนี้เรามีลามาร้านเหมือนแบบ feel แบบกุ้งผัก อันนี้นะคะ ราคาถูกสุดก็คือ สามร้อยห้าสิบเก้าบาท
แต่แล้วที่เข้าเพราะว่า
เพราะว่ามันมีอันนี้ไง
มีทุกโต๊ะด้วย
มีทุกโต๊ะไม่เคยเห็น เราไปถามถามมาแล้วนะคะ เขาบอกว่าไอตัวที่มันเป็นเตาปิ้งอ่ะ คือมันจะมีเซตแบบว่าเซตปิ้งย่าง แต่ว่าเราสามารถเอากุ้งที่อยู่ข้างๆเราอ่ะ เอามาแบบน็อกเองได้ แต่ถ้าไม่กล้าเดี๋ยวเขาจะน็อกให้นะคะทุกคน ก็คือไอตัวที่มันว่ายให้เราเห็น ก็เปิดประสบการณ์นะคะ แต่เราไม่ได้กินนะ เพราะว่ามันแพง เรากินถูกสุด ทุกคนร้านให้อันนี้เรามาด้วย ถุงมือ ถุงมือนะคะ ที่อยู่ในถุงที่ไม่ใช่เหมือนถุงมือ ฟิลซอสบาร์บีคิวรสชาติเข้มข้นไม่จืด อร่อย ร้อนมาก
เพื่อนมานั่งดูอยู่แล้วเพื่อน ใจร้ายมาก
มันมองอ่ะ ปลาหมึกใหญ่มากนะคะทุกคน ทุกคนเรากินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาร้านต่อไปกันว่ามีร้านไหนน่าสนใจอีกนะคะ เราสั่ง cinnamon churros ไปนะคะห้าสิบเก้าบาทก็คือถูกสุด นี่ได้แล้ว กินเลยเหรอ มันร้อนอะ เดินก่อนได้ปะ อืม อร่อย เหมือนที่เกาหลีเลย อืมแต่เหมือนแป้งมันติดเค็มไปนิดนึงแต่ cinnamon มันหวานมันก็เลยแบบพอดีกันอยู่ อันนี้ถูกสุดห้าสิบเก้าบาท เฮ้อไม่ใช่ข้าวโพดปิ้งถูกสุด
มีเป็นตัวซอสเนยค่ะ ตัวนี้จะออกหวานหวานมันๆค่ะ แล้วก็เป็นบาร์บีคิวหม่าล่า
อันไหนอร่อย
มีคาวกับหวานชอบทานแบบไหนดีคะ
ถ้าเอาคาวอ่ะ
ทานถ้าคาวก็หม่าล่าค่ะ
งั้นเอาหม่าล่า อ๋อเลือกซอสได้ด้วย ทุกคนร้านนี้ก็คือดังมากดูดิ เมื่อกี้มาถืออันนี้มีคนแบบชี้ด้วยนะว่าแบบ ไปกินอันนี้กันไหม
แต่เขาจะหาร้านเจอไหม
ไม่รู้แต่อร่อยอยู่เนาะ
ได้แล้วค่ะซอสนะคะ
ได้มาแล้วไปเย็นตรงอื่นตรงนี้ร้อน ตอนนี้เรารอลูกชิ้นปั้นสดคนต่อคิวเยอะมากเมื่อกี้ไปส่องมาแล้ว มันเหมือนแบบมีความเป็นเนื้อเยอะอะเนื้อเนื้อแล้วเขาก็บีบบีบบีบลงไปในหม้อ แบบทำสดๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีน้ำจิ้มสองแบบมีซีฟู้ดกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มลูกชิ้นเหนียวๆอ่ะ มีราคาถ้วยเล็กกับถ้วยใหญ่ถ้วยเล็กสามสิบห้าบาทเพราะฉะนั้นเราจะสั่งถ้วยเล็ก
นี่เดินไปดูแป๊บเดียวรู้ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ออกรายการด้วยนะเดินไปดูแป๊บเดียวปุ๊บแล้วก็เดินกลับมา เอาเจ็ดลูกค่ะ ผสมค่ะ ไปถึงน้ำจิ้มใช่ไหมคะได้ค่ะผสมค่ะ
ผลไม้บุฟเฟ่ห้าสิบเก้าบาทตักไม่อั้นค่ะ
หยิบได้เลยเหรอคะ
ค่ะ แรง
มีอันไหนบ้างนะคะ
เป็นเป็นกะปิชาววังค่ะ แล้วก็เป็นพริกเกลือธรรมดา แล้วก็เป็นพริกเกลือหวาน
ขออันนี้กัน
ได้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
รู้สึกอยากกินน้ำอีกอ่ะ น้ำอะไรดีอ่ะ ให้ทีมงานเลือกร้านให้ดีกว่า <laughs> ดูเหนื่อยละเหนื่อยเลือกร้านละ
โค้กไหม
โค้กเหรอ ห้าสิบบาทน่าสนใจ
อ้าวสรุปแล้วหนูได้เลือกไหมคะทุกคน
<laughs> งั้นงั้นแพลวเอาเรื่องใหม่เรื่องใหม่
น้ำมะพร้าวก็ได้น้ำมะพร้าว
อ๋อโอเคโอเคโอเค อันนี้ไม่ได้สคริปต์นะทุกคน น้ำมะพร้าวสามสิบบาทถูกสุดในร้านนี้ จริงๆมันก็มันมีมันก็มีหลายเมนูนะแต่ว่าน้ำมะพร้าวถูกสุดพอดี เออจริงๆเมื่อกี้เราก็ลืมดูว่าเราเลือกได้หรือเปล่า แต่พอมาดูก็อ้าวน้ำมะพร้าวสงสัยเราจะเกิดมาคู่กัน เดี๋ยวเราจะซื้อน้ำมะพร้าวแบบไม่ปั่นสามสิบบาท ค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ดิสนีย์แลนด์นะคะ <laughs> อันนี้เราได้น้ำมะพร้าวมาแล้วนะคะ กินอันนี้ก่อนละกัน เพิ่งเคยกินข้าวโพดซอสหม่าล่าใหญ่ขนาดนี้ อืม ข้าวโพดหวานมาก แต่พอกินกับหม่าล่าแล้วมันออกเปรี้ยวๆอ่ะ แต่ข้าวโพดโคตรหวานเลย อร่อย นี่นะคะลูกชิ้น เบลใส่แบบน้ำจิ้มผสมนะ อร่อยมาก กลิ่นหมูแบบเน้นๆ ไม่มีบอแรกไม่มีแป้ง มะขามมันแอบหวานไปนิดนึงแต่พอกินซีฟู้ดแล้วมันพอดี แต่จริงๆเบลว่าแค่ซีฟู้ดอย่างเดียวก็น่าจะอร่อย แต่ถ้าใครชอบกินหวานนิดนึงก็ผสม อร่อย อันนี้คือผลไม้ ชิม อืม หวาน สำหรับคนที่อยากกินผลไม้แต่อยากกินหลายๆชนิด เออ ก็ไปเลือกเอา ฝรั่งคือเขาเอาเม็ดออกหมดเลยนะทุกคน กะปิ เปรี้ยวเกินอ่ะ แต่อันนี้อร่อยนะทุกคน มันไม่ได้เค็มอย่างเดียว มันมีความแบบหวานแหละ ไหนกินองุ่นพวงเขียวสิ แต่จริงๆแล้วเรามีความสุขกับการกินผลไม้มากกว่ากินอย่างอื่น องุ่นเขียวคือไม่มีเม็ด แล้วก็หวานมากๆ อือหือ อร่อยว่ะ happy อิ่มมากเลยทุกคน หลังจากเราเป็นเจนนี่เรากลับมาเป็น Bebell ภายในสองวัน
สรุปแล้วที่ใหม่เหมือนที่เก่าปะแตกต่างกันไหม
มีปราสาท แล้วก็สามารถขึ้นไปบนนั้นเพื่อถ่ายรูปได้ ตอนแรกเบลคิดว่าเราถ่ายได้แค่ข้างล่างนะ ตอนขับรถผ่านเบลก็แอบตกใจเหมือนกันที่เราสามารถขึ้นไปบนหอคอยได้อะแบบข้างบนคนก็ขึ้นไปถ่ายรูปมันเต็มเลยนะทุกคน เหมือนเหมือนอันนี้มันออกแนวตอนกว้างอะอันนั้นมันออกแนวตอนลึกปะ ก็ใหญ่นะแต่ยังไม่ได้ไปโดนเสื้อผ้าเลยเพราะวันนี้จุดประสงค์เราคือมากินนะคะ ทุกคน ก็ลองมากันได้คนเยอะมาก ดีอาหารก็อร่อย มีเมนูแปลกๆ มีเมนูอร่อยๆเยอะ ทุกร้านก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาเพราะว่าคิวเยอะมากๆนะคะ วันนี้เรากินทั้งหมดไปประมาณหกร้านนะคะทุกคน ก็หมดไปไม่เยอะ เยอะตรงกุ้งถัง ร้านอื่นก็สามสิบบาท สามสิบบาท สามสิบบาท ห้าเก้า สามสิบอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณสามสิบ ถูกสุดก็ประมาณสามสิบ ถ้าใครจะมาก็สามสิบกินได้ แต่ก็จะเป็นพวกของกระจุกกระจิงนะ ไม่ใช่แบบของจริงจังอะไรมากนะ ของจริงจังก็อาจจะแบบราคาแพงขึ้นนะคะทุกคน ก็ถือว่าโอเคนะคะ ของถูกสุด ก็ยังมีหลายร้านที่ยังไม่ได้เปิดเนาะ เพราะว่าที่นี่มันเพิ่งเปิดมาประมาณ ประมาณได้ประมาณสองวัน เรามาวันที่สามนะคะ ก็ลองมาหาของกินหรือจะกินตามเบลก็ได้นะคะ ก็คือเป็นร้านที่เราเลือกเอง ไม่มีแบบดูรีวิวก็คือเดินถูกใจร้านไหนก็คือเลือกจิ้มๆเลย นั่นแหละก็ลองมาได้นะคะทุกคน ก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ก็อิ่มมากๆ กระเพาะอาจจะยังปรับตัวไม่ทันนะคะ จากคลิปเจนนี่ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย